โอเคได้
เขานั่งอยู่ตรงนู้น
ไม่อยากทำให้คุณปายเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมันจะเซ็งผิดที่เรามาช้าด้วยที่ลงชื่อไว้ใช่ไหมใช่ใช่ เราอยากทำไว้ ไม่อยากข้ามนะหลายคนเลย ถ้าถึงคิวไม่อยากทำเพราะว่ามันจะเซ็ง อยากเสิร์ฟตำเสิร์ฟตำเสิร์ฟถึงได้บอกไงเอาคิวไว้ก่อนคิวค้างไว้ก่อน ถ้ามัน4-5 รอบ6 รอบอะไรอย่างเงี้ยจะค่อยทิ้งเพราะว่าสมาธิพ่อค้ามันจะเสียเวลา คนน้อยข้างในก็คนน้อยนะแต่ว่าดูลาดราวเนาะ
ครับ
อันนี้แป้ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมค่าข่าวแบบเนี้ย
คนกลัว
คนจะ
คนจะอยู่บ้าน
ใช่
คนจะสนใจไง
ถ้า
คือแบบอยู่บ้าน
คนเฒ่าคนแก่เขาคิดว่าทั้งประเทศเอาจริงๆก็เหมือนจะทั้งประเทศแหละถ้าเขายิงมาอะไรแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย
อยู่บ้านดูข่าว เออ ก็เลยนอนอยู่บ้าน
ด้วยความที่เสพสื่อแล้วทีเนี้ยมันผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
เขายิ่งกลัวแล้วคนแก่เจ็บอะไรด้วย
กลัวด้วย
แก่
มันก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าโอ้ยถึงขนาดนั้นยิงมาอะไรเงี้ยทั้งที่อยู่โซนซีอะไรนะศรีสะเกษไหมราศีสไลด์ตรงนั้นใช่ใช่ใช่
ศรีสะเกษ
ตรงสุรินทร์เลย ซึ่งมันใกล้อุดรอยู่นะขอนแก่นอยู่นะ
ใช่ไหม
รัศมีการยิงการระเบิดเนี่ย
ครับ
ระมัดระวังไว้ก่อน
คนเฒ่าคนแก่เขา
รถก็บางนะปกติอุดรสวัสดีค่ะปกติอุดรจะเยอะกว่านี้
ครับ
พอข่าวออกไปเนี่ยเห็นไหม
ทำให้ยอดก้องศรัณย์ตกไป
<laughs>
<laughs>
เอาเขาก็คาดการไว้นางรำการทำสงครามศึกสงครามนะจะเอาประชากรน้อยไม่ได้
อ่า
เอามากสิ
อืม
เขาต้องเอาคนมากมาก
<laughs> ถึงรบไม่ขานอย่ามาลัดลานไทยนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ครับ
<laughs>
ส่งกำลังใจคนที่อยู่ชายแดนนะครับ
คุณอุ๋งหญิงนายกอยู่อย่างนี้แหละ
เออจริง
<laughs> เอาไงดีวะ
จะทำยังไงแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปเรียกคุณประยุทธ์มาเร็ว
ก็
อ่า
ขอแสดงความเสียใจนะกับญาติที่ว่าผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ๆหลายคนคิดถึง เนาะ อันนั้นก็เป็นส่วนของการเมืองพ่อค้าจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะว่า
การเมืองการสงคราม
ใช่ใช่
จริงๆประเทศไทยห่างจากการรบมานาน
ลบมานานมาก
ห่างมานานมาก
ใช่แต่อย่ามาลุกลานนะคะอันนี้ประเทศไทยนะเรายังเกิดประเทศไทยเรายังภูมิใจเลยเนาะ
อืม ครับ
แต่ละชาติแต่ละประเทศเหมือนกันแหละไม่ได้ขัดแย้งไม่ได้พูดขัดแย้งนะเนี่ยกัมพูชา
เราจงภูมิใจในเกิดเป็นไทย
ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะลาวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ลงล็อกเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญมาก ถึงได้บอกไงมัน รายละเอียดปลีกย่อยเนาะ ต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรยังไม่รู้เลย มาลบกันอะไรอย่างเงี้ย
ชายแดนชายแดนไง
ชายแดนอะไรอย่างเงี้ย
เขตมึงเขตกูอะไรอย่างนั้นนะ
มันหลายๆอย่างบางคนก็ไม่รู้อ้าวจู่ๆมาลบกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งมันเป็นภาพที่มันไม่ค่อยโอเค อันนี้กุ้งสดนะคะนะครับ
กุ้งสดเด้อค่ะ
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสลัน
ตำกุ้งสลัด
<laughs> กุ้งสลัน
นะครับ
อ้าว
นี่นะครับกุ้งสดเนาะ